โรคเหมาะสมกับยาประเภทใดหมอที่เรียนมาอย่างช่ำชองแล้วจะทราบเองแล้วนำยานั้นมาปฏิบัติต่อโรคของคนไข้รายนั้นๆไปเองจนกระทั่งถึงหายได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน นี่แหละธรรมทรงแสดงมาเป็นลำดับลำดา เวลาพระองค์ประกาศพระศาสนาด้วยพระองค์เองอยู่นั้นเป็นเวลา45 ปี ใน45 ปีนี้ ไม่มีเวลาถ้าหากมาพูดตามภาษาเราที่จะพักผ่อนหย่อนกายให้สะดวกสบายเหมือนโลกทั่วๆไปนั้นไม่ได้แล้ว มีแต่การแต่งงานที่เกี่ยวกับสัตว์โลกทั้งนั้น ไม่ว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน ท่านจึงมีพุทธกิจห้าไว้ เรียกว่าเป็นงานประจำพระพุทธ